สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota Vios Gen 2 ปี 2007 ออโต้ตัว E นะครับ E Limited นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่ครับ สีสวยๆครับ สีสวยทั้งลำครับ เดิมบางทั้งลำนะครับคันนี้นี่ครับ สีสวยๆเลยนะครับลูกค้านี่สเกิร์ตรอบคันสวยๆครับ ไฟท้าย สวยๆครับ นี่ น้ำไม่เข้าไม่มีอะไรเข้านะครับ ไฟท้ายสวยๆเลย สปอยเลอร์ สวยๆครับ นี่ ดูนะครับ ตัวนี้เป็น 1.5 VVTi นะครับ น่าใช้ครับลูกค้า นี่ เลยนะครับ 1.5 VVTi ประหยัดแล้วนะครับตัวนี้ นี่แม็กขอบ15เดิมโรงงานครับ ยางปี 23 ดอกล้นๆนะครับ นี่ ดูครับ สเกิร์ตหน้าสวยๆครับ ไฟหน้าใสๆครับนี่ ไฟหน้าใสๆเลย นะครับ ไฟหน้าใสๆครับ ดูฝากระโปรงครับ นี่ กระจกโตโยต้าเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบครับ ภาษี68ครับ หลังคาสวยๆครับ ดูนะครับ สีสวยน่าใช้ครับคันนี้ สีดำเดิมโรงงานเลยนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ นี่ ครับ กระจกโตโยต้าเดิมโรงงานครับนี่ ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ ตัว E นะครับ E Limited นะครับ ตัวนี้ ข้างในจะเป็นครีมปนดำนะครับ นี่สเกิร์ตสวยๆนะครับ รอบคันนะครับ ผมเก็บงานให้หมดนะครับ นี่ครับ ยางดอกล้นๆครับ ปี 23ดูภายในกันนะครับ นี่ ภายในแผงประตูสวยๆครับลูกค้า ครีมปนดำนะครับ นี่ เบาะสวยๆสะอาดสะอาดครับลูกค้านี่ ดูซอกครับ สวยๆครับ ไม่มีเคยแกะสกินนะครับ นี่ รถไม่เคยเข้ามาแน่นอนครับลูกค้า นี่สีสวยๆเลยนะครับ ดูซอกประตูครับ นี่สวยๆครับ สวยทั้ง4บานเลยนะครับ นี่ ดูเม็ดอาร์คกันนะครับ ลูกค้า นี่ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ เดิม ทั้งลำนะครับ มี ยางแผ่นยางกันเสียงให้นะครับ กันเสียงเข้ารบกวนนะครับ นี่ ลูกค้าเก่าติดมานะครับ ดูนะครับ สวยๆครับลูกค้า ดูครับ นี่สวยๆเลยดูแผงหลังครับ สวยๆครับ หลังคาครับ อันนี้ใช้ได้หมดนะครับ ผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวเก่ามันสึกแล้วนะครับนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง3ตัวเลยนะครับ หลังคาสวยๆครับ ดูครับเบาะครับ ใช้ได้หมดนะครับลูกค้า นี่ตัวนี้ที่ห้อยของครับ ชั้นวางแก้วตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ เบาะสะอาดๆเลยนะครับนี่ จะพาดูประตูฝั่งนู้นนะครับ ดูแผงประตูครับ สวยๆทั้งลำครับนี่เบาะนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ซอกประตูสวยๆครับชั้นวางแก้วอะไรใช้ได้ครบนะครับนี่ลูกค้าใช้ได้ครบหมดนะครับ นี่ครับเพจครับ2007นะครับ2007สวยๆเลยนะครับ สวยๆน่าใช้ครับ เดี๋ยวผมพาดูฝั่งด้านท้ายกันนะครับ นี่ฝั่งด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่ง ฝาถังน้ำมันกันก่อนนะครับนี่91ครับ อะไรอยู่ครบนะครับนี่ครับ R5 อยู่ครบครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับคันนี้ อยู่ด้านท้ายนะครับท้ายสวยๆเลยนะครับนี่ ท้ายสวยๆกว้างๆครับ นี่ครับรางน้ำครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดครับ ไม่เคยขยับนะครับ ดูครับโจต้าอยู่ครบครับนี่ ครับ ไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับนี่ครับ นี่ ยางอะไหล่ครับแม่แรงอยู่ด้านหน้านะครับนี่ สวยๆครับไม่ เจาะไม่แก๊สแน่นอนครับตัวนี้คันนี้ไม่เจาะไม่แก๊สแน่นอนครับ เดี๋ยวพาดูแม่แรงนะครับแม่แรงก็อยู่ครบนะครับ นี่ครับแม่แรงจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับนี่อยู่ครบครับ นี่ คันนี้อุปกรณ์ครบครับไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดเหมือนเดิมครับ เช็คให้เรียบร้อยทุกคันนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า ดูฝากระโปรงครับ เหรียญบาทอยู่ครบครับ โจต้าอยู่ครบครับนี่ครับ มกครับอยู่ครบครับ สติกเกอร์ engine เดิมโรงงานอยู่ครบทุกตัวครับนี่ครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ อยู่ครบครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ ไม่เคยขยับนะครับ R5 ครับนี่อยู่ครบครับ ดูนะครับ นี่ L5 ครับอยู่ครบครับนี่ LR อยู่ครบทุกจุดนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับลูกค้านี่ครับ ห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ แห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มครับดูครับ แห้งกิ๊บครับไม่มีเยิ้มครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องกันดูนะครับลูกค้า ใช้เดียวติดครับ เปิดแอร์นะครับพัดลมแอร์ทำงานปกตินะครับ พัดลมแอร์ทำงานแล้วนะครับแอร์เย็นครับ ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับไม่ไอไม่ควันนะครับ ดูนะครับเดินนิ่มๆเลยนะครับ เหรียญบาทเดียวอยู่ครบครับฝากระโปรงครับ ลูกศรอะไรอยู่ครบหมดครับ นี่ครับปิดเบาๆนะครับ บางๆ ปิดเบาๆนะครับบางๆเดิมๆนะครับไม่หนักไม่หนาไม่โป๊แน่นอนครับฝากระโปรง เดี๋ยวดูพาดูภายในกันนะครับลูกค้า นี่ นะครับ ภายในสวยๆครับนี่ พัดลมแอร์ครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ไมล์วิ่ง202,000นะครับลูกค้าไมล์แท้เดิมโรงงานไม่กลับไม่กอครับ ดูคอนโซลหน้าครับสวยๆครับ ช่องแอร์ใช้ได้ครบหมดนะครับลูกค้านี่ ใช้ได้ครบหมดนะครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงใช้ได้ครบนะครับ นี่ครับ โลโก้ Vios อยู่ครบนะครับ สวยๆครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่ ที่ชาร์จ บุหรี่ที่จุดบุหรี่ใช้ได้ครบนะครับ นี่ ชั้นวางของครับสวยๆครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับใช้ได้ผลนะครับ ตัวนี้ล็อกกระจก ได้นะครับฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับไม่ให้กดเล่นได้นะครับตัวนี้เป็นออโต้นะครับฝั่งคนขับ กดทีเดียวครับ ดูฝั่งนู้นนะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสีครับแบบสปริงใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับตัวคาดเบลนะครับนี่ มีกระจกนะครับนี่ใช้ได้ครบทุก ตัวนะครับนี่ ไฟในเก๋งใช้ได้ครบนะครับนี่กระจกครับ ไม่แตกไม่หักนะครับที่ปิดนะครับนี่ ม่าน ที่กันแดดสวยๆนะครับ นี่ครับวิทยุอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับลูกค้า ใช้ได้ครบหมดนะครับดูไฟในเก๋งตัวนี้นะครับ ใช้ได้ครบนะครับ ใช้ได้ครบหมดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวพาลองกระจกข้างกันนะครับลูกค้า กดพับนะครับนี่กดนะครับ พับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ เดี๋ยวปรับขึ้นลงกันนะครับลูกค้าดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ คือ ปรับไฟฟ้าได้ครบนะครับ ดูฝั่งขวาครับ นี่ใช้ได้ครบทุกจุดครับ ไฟหน้าอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำอะไรใช้ได้ครบหมดทุกตัวครับ ลงเท้านะครับนี่ลงพื้นใช้ได้ครบนะครับนี่ลงแล้วนะครับอันนี้จะออกทั้งสองนะครับลงพื้นแล้วก็ ใส่ ลงพื้นหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวเราหนึ่งนะครับนี่ สวยๆครับ นี่ครับ ดูกระจกครับนี่ ตัวตาเดิมโรงงานไม่เคยแตกครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่ครับสวยๆครับ คันนี้ผมขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับลูกค้าคันนี้ผมขายอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าถ้าจะผ่อนได้ครับจัดให้ได้หมดนะครับสดผ่อน ผมจัดให้ได้หมดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาท60 งวดนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 2,500 บาท60 งวดแต่ต้องดาว นิดนึงนะครับคันนี้ครับแต่ต้องดาวนิดนึงออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนเดิมครับออกได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผมจัด บริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านครับจัดให้ได้หมดครับผ่านขับส่งขึ้นเทรลเลอร์ได้หมดนะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเสียงพัดลมแอร์นะครับเครื่องนิ่งกิ๊บครับถ้าสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ 0934574449 ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับผม